ยกบเข้าบ้านเอ้ยอย่ามันเข้าไปในนั้น
เออ
อุ้ยอุ้ยมันกระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวต้องล็อกกล้องมันอย่า
พี่ซันมันเข้ามาได้ยังไง อย่าไปตีมันสงสารมันนี่มันอึ่งอ่างนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบมันนะ เฮ้ยมันเข้าไปที่นี่แล้ว มันเข้ามาได้ไง
ไป ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ไป
เฮ้ย
ต้องเปิดประตูไว้
ซันเปิดประตูให้หน่อยเร็วมันจะได้ออก
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้พึ่งก่อนให้พึ่งก่อน
มันเข้ามาได้ยังไง เฮ้ยดูดิซันเปิดไฟด้วยเปิดไฟมันออกไม่ได้
แป๊บนึงเดี๋ยว ยุงเข้า
ปิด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  เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว โอ้ย หงายท้องเลย เป็นไงมิซอน มันเข้ามาได้ยังไงอะ
ไม่รู้สิ
มิซอนตกใจไหม
ดีนะที่สโนว์หลับไม่งั้นสโนว์ กินแล้วใช่ไหม
สโนไม่กินน้องซันโอ้นี่ห้ามเวลาวิ่งถือส้อมเนี่ยมันแทงคอได้เลยนะ ไปนั่งกินดีๆไม่ต้องใช้ส้อม ใช้แต่ช้อนพอ โอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้
แม่ก็ไม่ให้ลองดูกัมบอเลยจ้ะ
ก็มันเสียงดังนี่นะแล้วน้องซันกินอะไรคะไหนโชว์เพื่อนๆสิ
ข้าวต้มที่อร่อยที่สุด
ข้าวต้มหมูเด้งคุณตาใช่ไหม อ๋อ สบายจริงๆเลย อิจฉาจริงๆเลยเนี่ย กลับมางั้นไปแบบเพื่อนๆก่อนเร็ว ตกใจมากเมื่อกี้เขาเรียกคางคกนะ คางคกผิวหนังเนี่ยถ้าเราไปจับมันเป็นพิษรู้ไหม รู้ไหมคะมันจะปล่อยยางออกมา แต่ถ้ามันเป็นอึ่งอ่างอึ่งอ่างจะพองตัวจริงๆมันมีนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับบัวด้วยนะเอาไว้คุณแม่เล่าให้ฟังโอเคไหมคะ งั้นบ๊ายบายกันแล้วค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆกัน ขี้มูกก็ไหลอี บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.